Volume เยอะมากเลยอ่ะ
มีมากกว่านี้อีกเดี๋ยวให้ดูอ่ะ มันเคยมีมากกว่านี้อีก
เหรอ อืม
ก็นี่เข้ารายการยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่
อ๋อมาดูนะฮะอันนี้มากไหมนะอันนี้เท่าไหร่ฮะ
แสน
150,000
แสนแสนเท่าไหร่ใช่ค่ะ
150,000เนี่ยเขาตกใจเรื่องอะไร เขาตกใจเรื่องอะไรเขาก็ตกใจเรื่องที่อะไรเขาก็ไม่รู้อะนะ
อืม อืม
แต่พี่ก็บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นการปรับฐานนะแสดงว่าเขาเล่นกันแรงใช่ไหม เขามี
ค่ะ
future มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดอันแล้วก็ขึ้นมาใช่ไหมอันนี้น้องๆเลยใช่ไหม
โอ้ยจริงด้วย
100,000เองนะฮะแต่ทั้งหมดเนี่ยเราก็บอกว่าถ้าเราเล่นเซตเนี่ยนะ
ค่ะ
เราเล่นเซตเนี่ยก็คือว่าเซตเนี่ย มันไม่ถึงหุ้นใหญ่อะมันก็ดูไม่ดีแล้วล่ะมันหลุด1680ใช่ไหม
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราดูเซ็ต50มันก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งคือภาพมันจะกลับไปนี้ตลอดว่าตลาดไทยเนี่ยมาเล่นหุ้นขนาดเล็กหรือหุ้นขนาดใหญ่
อืม
มันจะกลายว่าเซ็ต50เห็นไหมมันไม่หลุด เนี่ย102.61อ่ะมันไม่หลุดไง มันไม่หลุดแสดงว่าหุ้นใหญ่มันไม่หลุดนะ หุ้นใหญ่มันไม่ได้หลุดนะแต่เซ็ตน่ะมันหลุดเห็นไหมฮะว่าพอเราดูเซ็ตเราก็จะงง
ค่ะพี่
คือบอกว่าถ้าเราจะเล่น future เราก็ดูเซ็ต50ถูกไหมคือมันไม่หลุดมันไม่หลุดทำไงอ่ะ
ค่ะ
วันนี้เขาลงใช่ไหมลงมาเนี่ย แล้วถ้าเรานับ1 2 3 4ใช่ไหมเป็น 4ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เสี่ยงเพื่อเล่น rebound ถูกไหม เพราะ4จะหลุด1ไม่ได้คือเซ็ต50จะหลุด 102.61 ไม่ได้ถูกไหม มันก็มีโอกาสที่จะมี5ใช่ไหมแต่ถ้าถามว่าถ้าเซ็ต50ไม่ขึ้นแล้วเซ็ตจะไปต่อได้ไหมล่ะ
ค่ะ
ก็ไปต่อไม่ได้นะฮะ มันก็ไปต่อไม่ได้เพราะว่ามันก็เท่ากับว่าอันนี้มันมีแค่3 cycle แล้วมันก็คือจบมันก็จบ5จบ5ของเซตนะ
อ่า
ของเซต50มันก็คือ5นั่นแหละแต่มันมา5ที่หลังนะแต่มันมาแรงตอนหลังแสดงว่าตลาดหุ้นไทยมันก็สลับกันเล่นไปสลับกันเล่นมาเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเซตจะขึ้นต่อไหมมันก็ต้องบอกว่ามันไม่หลุดนะเสี่ยงไหมเสี่ยงมันก็มาดูที่ มันก็ดูที่ TFEX ใช่ไหมหลุดไหม ก็ไม่หลุดนะก็96ก็ทำไมไม่หลุดก็หลุดสิ ก็ไม่หลุดไง ไม่หลุดจะลองไหม ลองก็คือเสี่ยงลองใช่ไหม
เสียงลง
แต่เมื่อวานที่ซื้อพี่ว่าก็ปิดไปดิ
ค่ะพี่
เพราะยังไงมันก็ต้องแบบมันเป็น4อยู่แล้วไงเห็นไหมเนี่ย ใช่ไหม1 2 3มันเป็น4ไงมันก็ชัดเจนว่ามันเป็น4แล้ว4แล้วกว่าเนี่ยดูนะกว่าที่มันจะกลับขึ้นมา
ค่ะ
เป็น5เนี่ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า5จะมีไหมนะ ใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยมันง่ายกว่าเพราะว่าการลงตรงเนี้ยนะฮะคือ2เนี่ยมันไม่หลุดใช่ไหมมันก็โอเคใช่ไหมแต่พอ3แล้วอะแล้วพอเป็น4อะนะฮะ4ไม่หลุดหัว1อันนี้มันจะยากนึกออกปะ
ค่ะ
มันจะยากเพราะว่าถ้ามันหลุดเนี่ยมันก็จะไม่มีอีกแล้วเข้าใจปะเพราะฉะนั้นไอ้ช็อตเนี้ยมันง่ายงั้นช็อตนี้พอมันยากเนี่ยถ้าจะเล่นก็เล่นน้อย
ค่ะ
เพราะว่าไม่มี5ก็ได้นะ แต่วันนี้ยังมีอยู่ มีอยู่ก็คือเงื่อนไขว่าอ้าวพรุ่งนี้จะลงต่อก็ได้แต่สุดท้ายตอนปิดเนี่ยก็ยังไม่หลุดถูกไหม หลุดสิ้นวันพรุ่งนี้อาจจะไม่หลุดก็ได้ใช่ปะ อันนี้อธิบายก็คือว่าพอเราวิเคราะห์เซ็ต50เสร็จก็คือว่าเราก็มาดูว่า future หลุดไหม ไม่หลุดใช่ปะไม่หลุดแต่โดยหลักการทั้งหมดก็คือว่าไม่ได้เยอะแถวนี้ไม่ได้เยอะ ก็ห้ามเยอะเพราะว่า5เนี่ยตรงไหนก็ได้นะฮะ
ค่ะ
หรือ3แล้วจบไปแล้วเราก็จบก็ได้ หุ้นก็ ว่าไป
ค่ะ
ตามหลักการของมันนะฮะเพราะว่าการเล่น future มันก็ต้องเสี่ยงแต่เสี่ยงก็คือมี2อย่าง เสี่ยงตรงนี้ นะฮะก็คงไม่ใช่เสี่ยง short ก็เสี่ยง long ก็ต้องเสี่ยงน้อยๆใช่ไหมแต่ความผันผวนน่ะหนีไม่ได้อยู่แล้วอะใช่ป่ะ
ค่ะ
ก็ได้เข้ามาสมมติว่า940คนมาจาก940 ก็มันก็ยังไม่ให้ปิดก็ยังไม่ต้องปิดถือว่าถ้าปิดไปแล้วตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ปิดไปแล้วตรงนี้สมมติเล่นรอบคนเล่นรอบ1034อารมณ์มาแถวนี้ได้มา34นะ940ก็ต้นทุนก็ลดลงไปเหลือประมาณ900ใช่ไหม
ค่ะพี่
พรุ่งนี้ก็ลงทุนอีกวันหนึ่งถ้าเกิดหลุด996ก็ปิดไปก็ได้ไม่ครบแค่นั้นเองไม่ได้ขาดทุน ก็ไม่ได้ขาดทุนนะฮะแต่ใครจะเสี่ยงตรงเนี้ย ถามว่าคุณมีต้นทุนมาหรือเปล่า คุณมีต้นทุนมาจาก940หรือเปล่าถ้าคุณไม่มีนะคุณก็ต้องระวังพอร์ตเพราะมันเป็น future เนี่ยถ้ามันถูก force sell แล้วเนี่ยนะมันก็จะตังหมดเลยมันก็จะเล่นเข้าเกมต่อไม่ได้ อันนี้ก็จะมีคนถามว่าแล้วมันจะขึ้นหรือเปล่าล่ะอันนี้พี่ก็บอกพี่ไม่ได้เป็นคนทำ
ค่ะพี่
พี่ก็จะไม่รู้แต่พี่เป็นคนบอกว่าถ้ามันเป็นยังไงแล้วจะเป็นยังไงถูกไหม
ใช่ค่ะ
พี่ก็บอกมาตลอดทางถูกไหมว่ามันควรจะเป็นแบบนี้ควรจะเป็นแบบนี้นะฮะ คราวนี้ ถ้าวันนี้ แล้วกลับกลายเป็นว่าไอ้คนขายก็คือคนเดิม
อ่า
คือกองทุนขายเหมือนเดิมนะฮะแล้วมี prop trade ช่วยขายนะฮะแต่ฝรั่งกันเลยย่อยซื้อพรุ่งนี้ก็เด้ง
ค่ะ
ถ้าเด้งแรงเด้งแรงพรุ่งนี้บวก20จุดก็ผันผวนก็จะลงอีกนะเพราะว่ามันเป็น4มันจะเลิกผันผวนเมื่อมันตัดสัญญาณขึ้นไปเป็น5มันถึงจะเลิกผันผวน คือรายละเอียดเนี่ยมันสามารถบอกได้หมดเลยแหละ
ค่ะพี่
ว่ามันจะต้องเป็นยังไงเป็นยังไงแล้วเราจะต้องทำอะไรอันนี้เราก็ต้องไปตัดสินใจเองว่าเรารู้แต่เพียงว่าตอนนี้ไม่ว่าคุณจะซื้อเนี่ยเล่น future เนี่ยคุณมันเด้งขึ้นไปคุณก็ต้องเล่นสั้นนะ
ค่ะ
ทำไมต้องเล่นสั้นก็มันผันผวนเนี่ยเพราะว่าอันนี้มันยัง indicator มันตัดลงมันจะผันผวน
ค่ะ
ผันผวนไหมเนี่ย
ผันผวน
ผันผวนไหมพอตัดขึ้นปั๊บผันผวนไหมเนี่ยไม่ผันผวนแล้วเห็นไหมก็คือขึ้นอย่างเดียว เห็นป่ะเนี่ยจากนี้พอตัดปั๊บมันไม่ผันผวนเห็นไหม
อ๋อ
แต่ตอนนี้มันก็ผันผวนเพราะมันอยู่ใต้เนี่ยอยู่ใต้สัญญาณเนี่ยมันก็จะผันผวนเรา
ค่ะพี่
ก็รู้แค่แล้วเรามาถามว่าแล้วมันจะเด้งถึงไหนเนี่ยมันก็คนละเรื่องไง ถูกป่ะก็คือว่าถ้ามันหลุด996เนี่ยมันก็ไม่เด้งถึงไหนมันก็คือจบไปแล้วว่า
ค่ะ
high ก็ผ่านไปแล้วว่า high มันก็จะผ่านไปแล้วนี่มันหลุดยังไง
อย่าง
ยังมันไม่เกี่ยวว่าใคร long ใคร short
อืม
ใคร short มากกว่ากันใคร long มากกว่ากันมันอยู่ที่กลยุทธ์ว่าเราจะทำอะไร ถูกป่ะแล้วถามว่าแล้วมันจะมี5ไหม
ใช่
มันก็ไม่มีหรอกถ้ามันหลุด996มันก็ไม่มี5แล้ว ไม่มี5ไม่ถึงว่ามันอาจจะเด้งกลับขึ้นไปอย่างนี้นะแล้วไม่ทำหายใช่ไหมแล้วก็คราวนี้ก็คือลง
ค่ะ
จะเสี่ยงไหม จะเสี่ยงไหมอาจจะเสี่ยงไหมก็ไปหาอะไรปลอบใจตัวเองก็มาดูจะปลอบใจตัวเองไหมถ้าจะเสี่ยงก็ต้องหาว่าเรื่องที่จะเสี่ยง
เสี่ยง
นะครับดาวโจนส์ลดไปเกือบพันใช่ไหม ฟิวเจอร์ใช่ไหมนี่เหลือ500จะเสี่ยงไหม
เสี่ยง
ถ้าเสี่ยงก็คือเสี่ยง ก็ต้องเสี่ยงน้อยๆเรื่องฟิวเจอร์ก็ต้องเสี่ยงน้อยๆก็คือก็จบเรื่องที่ไปแต่หุ้นนะหุ้นก็มาดูนะฮะ
เสี่ยงน้อยๆเอา
มันมีอะไรสะเทือนเหรอเราก็มาดูนะมีอะไรสะเทือนไหมนะ เราก็มาดูอ่ะหุ้นแต่ละตัว
อือหือ
ก็มาดูไปปตท.สผ.ก็ช่วยมาพยุงใช่ไหมเซ็ตลบไป16ห้ามหลุด1650นะหมายถึงว่าวันศุกร์อ่ะศุกร์เนี่ยอย่าหลุด 1650ใช่พวกเนี้ย
ค่ะพี่ เนี่ยนะ
เซ็ตถ้าปิดต่ำกว่า1650
ค่ะ
1650เนี่ยคือก๊อกสุดท้ายของเซ็ตละนะฮะ ส่วนเซ็ต50อ่ะก็ยังมีอีกหลายก๊อกนะฮะ อีกหลายก๊อกนะฮะไม่ถือว่า stop loss อ่ะคือเราจะจบที่มัน stop loss ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะเรามาดูก่อนเราดูเซตก่อนนะฮะ นะครับ การที่เราบอกว่าจบอะไรอ่ะมันเป็นของ time frame week นะฮะ เหมือนเซตอ่ะก็คือถามว่าเซตมันหลุดอะไรนะฮะเซตมันข้ามหลุดหัวที่โผล่ขึ้นมาใช่ไหม1650ใช่ไหมอันนี้หลุดหรือยังอ่ะก็คือยังมันไม่ถึงวันศุกร์นะคือพรุ่งนี้
ค่ะ
มันไม่หลุดก็คืออันเนี้ยมันก็อาจจะเป็น correct แล้วก็วิ่งกลับต่อก็ได้ แล้ววิ่งกลับแล้วไม่ทำ high อันนี้ก็เริ่มจะมีปัญหาดูทรงแบบนี้นะ มันไม่ได้มีปัญหานะ มันแค่แท่งเดียวนะมันไม่ได้มีปัญหานะมันก็เคยเกิดแบบนี้มาตั้งหลายครั้งใช่ไหมเพียงแต่ว่ามัน5เนี่ยก็ใหญ่เยอะ พอ5แล้วมันจะไม่มี6 7เพียงแต่ว่า5เนี่ยจบตรงไหน ถูกไหม5จะจบตรงไหนแค่นั้นเองแล้วมันจะเป็น selective หุ้นเป็นรายตัวค่อนข้างที่จะเยอะแล้วล่ะ ใช่ไหม อันนี้คือเซ็ตแต่ทูดูเซ็ต50นะฮะ เซ็ต50นะฮะ เซ็ต50มันจะมี เนี่ยนะฮะ อันนี้ใช่ไหมเนี่ย 1,000 ห้ามหลุด 1,000 ก็ยังไม่หลุดใช่ป่ะวันศุกร์นี้อย่าหลุด 1,000
ค่ะพี่
ใช่ไหมห้ามหลุด 1,000 อ่ะพอเบรกไปแล้วห้ามย้อนกลับนะถ้าย้อนกลับโอ้โหยาวเลย stop loss อยู่นี่987นะก็ไม่ไกลนะ987ก็ต้อง stop loss แล้วก็ต้องออกไปอ่ะแสดงว่าอันเนี้ยมันนับได้ครบ5คืนใช่ไหม ถามว่าทำไมมันครบ5คืน ก็นับไปแล้วไง นะคือเรานับเวลาเซ็ต50ไม่ได้นับแต่เซ็ตเรานับไปแล้วใช่ไหม
ค่ะพี่
มันก็เนี่ยนับ3 A B C 4อันนี้เป็น5ก็ครบแล้วพอหลุดย้อนตรงนี้มาต้องระวังนะฮะ ต้องระวังแล้วคราวนี้ก็ต้องมาดูแล้วว่าแล้วจะลงถึงไหนแสดงว่าอันนี้จบ1ก่อนทั้งหมดเนี่ยจบ1นะฮะ แล้วนี้ก็จะทำ2 2ก็เมื่อไหร่ก็ว่ากันไปนะ ส่วนหุ้นก็ต้องดูเป็นรายสาขาวิชาชีพ
แล้วอย่างนี้มันยังจะมีหุ้นไอ้ผีบอกอยู่ไหมคะเนี่ย
โอ้มันก็เสี่ยงหมดแหละนะฮะ
เสี่ยงอยู่นะ
เดี๋ยวเมื่อวาน ผีบอกก็บอกเมื่อวานบอกว่าเช้ามานะไอ้ซิกุ้งซิก้าอะไรลงมาก็ซื้อตอนฟอร์นะตั้งไว้เลยแล้วเด้งขึ้นมาก็ปิดไปใช่ไหมมันก็ได้ 30% นะใช่ไหม ถูกป่ะ
จริงค่ะ
หุ้นผีบอกมีไหมนะฮะ วันนี้ผีไม่ได้บอกนะ
ให้บอกค่ะพี่
ผีมันบอกแต่เพียงว่าอ๋อถ้าจะเขี่ยตัวไหนเดี๋ยวมันก็เขี่ยขึ้นได้
อ๋อ
ใช่ มันก็เขี่ยขึ้นได้ นะฮะ พี่ต้องบอกเลยนะครับว่าในการวิเคราะห์ทั้งหมดนะฮะมันไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็นยังไงอันนี้พี่เปิดเผยในความเป็นจริงนะฮะ
ค่ะ
แต่มันก็ต้องไปดูว่าใครวิเคราะห์มาวิเคราะห์ยังไงและใครพูดยังไงนะฮะ
ค่ะ
พี่ก็ไม่เคยบอกว่าเซ็ตจะไป 1,800 นะ แต่ถ้าเมื่อคืนถามพี่ว่าจะไปที่ไหนพี่ก็เปิดทฤษฎีให้ดูอันนี้ตามเป็นกฎของกลต.นะ
ค่ะ
ว่าถ้าจะบอกว่าเซ็ตไปที่ไหนก็ต้องบอกว่าแล้วมันใช้ทฤษฎีอะไรนะฮะ พี่เป็นคนที่เคร่งครัดในกฎมากนะฮะ เมื่อคืนพี่ก็เปิดให้ดูว่าถ้ามันจะไปก็ไปได้ถึงเนี่ยใช่ไหม
ใช่
ใช่ประมาณเนี้ยก็ประมาณเดือนไหนแล้วไปถึงช่วงไหนใช้วิชาอะไรพี่ก็บอกว่าพี่ใช้แบบนี้นะ
ค่ะ
พี่ใช้ตัวของ อะไรนะFibonacci time zone นะฮะซึ่งพี่พูดมาตั้งแต่14มิถุนาว่ามันจะไปตรงเนี้ยแล้วเมื่อคืนพี่ก็พิสูจน์ให้ดูว่าเนี่ยพี่บอกมันจะมาตรงนี้เพราะแบบนี้มันจะลงประมาณวันที่11เมษายนบวกลบ7วัน มันไม่ตรงนะมันก็ไม่ได้ตรงเป๊ะนะก็คือไม่ถือว่าเซตมันอาจจะจบขาขึ้นรอบเนี้ยแถวๆนั้น แล้วก็จะมีการปรับฐานนะฮะ ซึ่งปรับฐานเนี่ยมันก็ยังไม่รู้หรอกว่าปรับฐานจะจบเมื่อไหร่
ค่ะ
เพราะมันยังไม่มีขาสองไง มันก็จะไม่รู้ว่าไอ้ขาโลสุดท้ายขาสี่อยู่ตรงไหนมันไม่มีทางบอกได้ล่วงหน้าขนาดนั้นนะฮะ แต่ที่บอกว่าจะจบเมษาเนี่ยมันบอกได้เพราะว่าอะไรเพราะมันมีหัว3กับหัว1แล้วนะมันก็หาหัว5ได้เข้าใจปะ
ค่ะพี่
นะฮะก็ประมาณนี้ก็เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อวันนี้หุ้นก็หมายถึงว่าเสี่ยงนะว่าพรุ่งนี้มันจะ rebound
<laughs> ค่ะ
ก็เสี่ยงโชคไปพี่คิดว่านะถ้าพรุ่งนี้ rebound ก็ rebound ทุกตัว แล้วมัน rebound มันก็ขายไป เพราะถ้ายังเป็นลักษณะแบบนี้อยู่นะไอตัวที่นอกจากว่าไอตัวยูเครนเนี่ยนะไอดาวโจนส์มันก็กวนคุณตลอดแหละไอดาวโจนส์ NASDAQ เนี่ยไหมเพราะมันมาลงเนี่ยมันก็ลงจนกว่าว่ามันจะหลุด 29,000 หรือเปล่านะถ้าหลุด 29,000 เอาเจ๊กอ่ะคราวนี้เรารับไม่อยู่หรอก ถ้าดาวโจนส์อยู่ 29,000 นะเราก็รับไม่อยู่ฮะ
ค่ะ
เพราะมันจะเรเนระนาดไปทั้งโลกนะฮะทำไมถึงบอกว่าประมาณอีกเดือนหนึ่งเพราะดาวโจนส์มันอาจจะยังไม่หลุดมันยังไม่หลุดนะ
อืม
29,000 มันห้ามหลุดนะ
ค่ะพี่
ถ้าหลุด 29,000 เนี่ยดาวโจนส์ลงเท่าไหร่ก็ได้ ตอนนี้ยังไม่หลุด แต่ ในตัวของ ถ้าเราดูแค่ตรงเนี้ยนะฮะ เราก็จะเห็นภาพนะว่าดาวโจนส์เนี่ยกับเราเนี่ยใครแข็งกว่ากันวัดตรงนี้นะ วัดกันตรงนี้นะวัดกันตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ย1657 1663ใช่ไหม
ค่ะ
วัดกันใครแข็งกว่ากันเนี่ย นะดาวโจนส์ตรงนี้ 35,000 ตรงนี้ 33,000 เราแข็งกว่าเห็นปะ
ว้า
ตรงกับที่พี่บอกไหมบอกว่าของเราจะแข็งกว่าดาวโจนส์เนี่ยเราดู NASDAQ นะฮะ คุณดูเลยดูทั้งโลกเลยว่าที่พี่บอกตรงนี้ว่าจริงไหมนะจริงไหม NASDAQ ตอนนี้ ตอนวันนั้น153 15,000 ตอนนี้
ค่ะ
13,000นะ คุณดูไปทุกตลาดเลยนะฮะคุณดูแดกด้วยคุณดูไปทุกตลาดเลยนะว่ามันจริงหรือเปล่าไงคุณจะได้ไม่ต้องมาอ้างสงครามกัน เห็นไหมนะว่ามันจริงหรือเปล่าว่าตลาดเนี่ยของเราอ่ะมันแข็งกว่าจริงไหม
ค่ะ
ของไทยแข็งกว่าแล้วถ้าคุณไปเปรียบเทียบก็ได้นะฟิลิปปินส์นะก็แข็งกว่าทางนู้นหมดเลย
ค่ะ
แต่แข็งเนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวก็จะอ่อนนะ คือมันจะเป็นจังหวะหนึ่งที่เอาไม่อยู่อ่ะเพราะต่างชาติมันซื้อมา130,000 ล้านเนี่ย
ก็จะหา
มันจะเอาไม่อยู่เข้าใจป่ะ <laughs> มีคุณผีหลอก ก็คุณผีหลอกเมื่อเช้าก็หลอกแลบลิ้นหลอกนะลงฟอร์แล้วขึ้นมาเท่าราคาปิดเมื่อวาน 30% ใครขายไปเมื่อเช้าใช่ไหม ที่ฟลอร์ใช่ไหมมันได้ขึ้นมา 30%
ค่ะ เด้งขึ้นมาเฉยโอ้โห
พี่แค่บอกได้ว่าเนี่ยภาวะที่เกิดการผันผวนเนี่ยมันเป็นการเตือนว่าหุ้นจะจบรอบ
ผี
พี่บอกได้แค่นี้นะฮะ
อืม
ว่าถ้ามีการผันผวนรุนแรงเมื่อไหร่เนี่ยนะครับมันก็คือจะมีการจบรอบใหญ่ๆของตลาดหุ้นเสมอนะฮะ
ค่ะ
และจบเมื่อไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งส่วนทองคำนะฮะ ก็ถ้าผ่าน1916ก็มา1950นะฮะ ผ่าน1950ก็ไป 2,000 ผ่าน 2,000 ก็ไป 2,050 นะครับ ลองได้ไหมถือลองอยู่ฮะ <laughs> ถือลองอยู่ด้วยความระมัดระวังนะ
อืม
การเพิ่มน้ำหนักการลงทุนบนดอย
ค่ะ
นะครับในเขต overbought ไม่ควรทำ
อืม
คุณลอง1999พฤติชาติมันจะหลอกคุณลงไปก็ได้คุณก็ต้องทนถึงสิ้นวันนะ คุณต้องทนถึงสิ้นวันนะเพราะมันเป็นการสู้กันนะใช่ไหม
ค่ะ
เป็นการสู้กันไม่มีใครยอมใครหรอกวันนี้รายย่อยก็ถ้าดูแบบนี้นะ อาจจะรับเจ้าเดียวป่ะ
วันนี้หรอ
เพราะว่า block trade ถ้า long มันเขาต้องออกก่อนนะใช่ไหม สภาพแบบเนี้ยเขาต้อง put เนี่ยคือคนที่เล่นสั้นเล่น block trade เล่นบล็อกนะ เขาต้อง put เนี่ยนะหรือไม่เขาก็จะต้องออกก่อนนะเพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงของการเล่น future ขา long ค่อนข้างที่จะสูงใช่ไหม แต่ถ้ามาสวน long แถวนี้มันก็ต้องรอ คือการเล่น future จะมาใช้ลักษณะของการเสี่ยงเยอะๆไม่ได้ block trade เนี่ยมันยิ่งกว่า TFEX นะ มันยิ่งกว่านะครับเพราะว่า TFEX เนี่ยมันวิ่งตามเซ็ตใช่ไหมแต่เราไม่รู้นะฮะเราไม่รู้ว่าไอ้หุ้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
วันนี้ตัวไหนขึ้นวันนี้ตัวไหนลง สมมุติว่าคุณไป short ปตทวันเนี้ย short สผวันนี้คุณก็โดนอ่ะ
วันนี้ขึ้นเฉย
เดี๋ยวมันขึ้นไง <laughs> เป็นอาการแล้วล่ะนะครับถ้าคืนนี้ดาวโจนส์เขียวแล้วพรุ่งนี้เราทำไงมันก็ไม่ได้บอกว่าพรุ่งนี้เราจะต้องขึ้นตามเขา
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเรามันยังไม่หลุดไงเราเล่นตามยังไม่หลุดถ้ามันหลุดปั๊บเราก็กลับมาเป็นเด้ง short ใช่ปะเรามาจาก940เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวก็มันปิดแล้วก็กลับมาเด้ง short ใหม่นะฮะ
ค่ะ
ขึ้นมาทั้งหมด80จุดเราได้60หรือได้50แล้วก็โอเคเราได้เรามีวิชา4+1เราก็ได้ทุกรอบนะฮะ
ค่ะพี่
ก็ใครลองไว้ก็พรุ่งนี้ก็ต้องอดทนนะฮะ1วัน
เสียงลองตามด้วยนี่เสียงลองไปแล้ว
ลงแรงๆนี้ก็ เห็นประจำนะตลาดโลกตอนนี้นะฮะ เมื่อไหนโลกแรงวันรุ่งขึ้นมันก็ขึ้นกลับแล้วก็ขายไปก็คือวันหนึ่งจนกว่ามันจะสงบอ่ะนะฮะ จนกว่าสงบเพราะเขาจะใช้เหตุการณ์แบบนี้มาเล่น future ทุบไปทุบไปทุบมานะเพราะนั้นถ้าพอลงเราขายหุ้น พอขึ้นเราไปซื้อหุ้นเนี่ยเราจะโดนตลอดในสภาวะ sideway แบบนี้ นะครับ มันดูจริงๆอ่ะถ้าสมมติว่ามันเกิดลบกันจริงๆอ่ะ โอ้โหเงินคนอพยพเงินอพยพไปไหนอ่ะอพยพมาที่เรานี่แหละใช่ป่ะ
เสียงลอง
สมมติว่ารัสเซียถูก sanction ขึ้นมาคนอยู่รัสเซียทำไงก็ต้องขนเงินรูเบิลออกใช่ไหม
ค่ะ
ก็ต้องแปลงไปเป็นอะไรดีไม่ดีแปลงเป็นเงินบาทเนี่ยเข้ามาซื้อหุ้นเมืองไทยอีกคนรัสเซียอยู่ที่พัทยาเยอะมากเนี่ยบอกให้ รู้ป่ะ
เป็นไปได้ใช่ไหมคะ
เอามาเฟียพัทยาเนี่ยเป็นคนรัสเซียเนี่ย เอาไปถามดูก็ได้ถามที่นี่ก็ได้เสียเนี่ย
ค่ะ
มีเสียอยู่ว่า3คนพี่น้องที่ครอบครองชลบุรีอยู่เนี่ย ก็จริงก็ป่ะพี่ก็เล่นเมื่อก่อนพี่ไประยองเล่นกอล์ฟก็เจอแต่พวกรัสเซียเต็มไปหมด ประมาณนี้
ค่ะพี่
นะฮะ มีคำถามไหมครับ
BTC
ผมเชื่อว่าเดือน มีนาเส้นไทยสวยงามพี่ก็เชื่อแบบนั้นนะเพราะว่าพี่บอกว่าจะขึ้นในเดือนมีนา
มีนา
<laughs> พี่ก็ต้องเชื่อแบบนั้น
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเส้น50มันหลุดอะไรเงี้ยพี่ก็ไปก่อนนะ <laughs> พี่ก็เล่นน้อยลงอ่ะพี่รู้ว่ามันขึ้นสวยแต่เป็นขึ้นเพื่อขายอ่ะ มันเป็นการขึ้นเพื่อขายนะฮะมันไม่ใช่ขึ้นคือจากเนี้ยที่เซ็ตมันขึ้นไปอ่ะมันไม่มีหุ้นอะไรที่เพื่อซื้อนะฮะมันมีเฉพาะหุ้นโซนต่ำก็คือซื้อสะสม
โอ้
เพื่อเป็นอะไรทั้งนั้นนะ ครับ
รัสเซียมีแก๊งอยู่พัทยาจริงด้วย มีพี่ๆบอกมานี่
ก็พี่เล่นพี่ก็เจอรัสเซียตลอด เล่นกอล์ฟก็เจอมันแต่มันก็ไม่ได้ไม่อะไรนะ
อ๋อ
ครับเขาก็ รัสเซียมีแก๊งอยู่พัทยาจริงครับ
<laughs>
จริงไงสิเจอมาแล้ว
ค่ะพี่ ได้ค่ะ
ประมาณนี้นะ
พี่พลดู BTC หน่อยไหม
BTC
ใช่
Bitcoin เหรอ
ใช่
ก็พี่ก็ยืนยันเหมือนเดิมนะว่าระบบของเรานะฮะ ระบบของเราเราก็ดูตามระบบของเรานะฮะโดยเราก็คิดว่าไอ้ Bitcoin เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็เป็นตราสารหนึ่งอะ ที่เอาไว้เทรดเดี๋ยวนี้ก็เทรดทั้ง future ได้หมดแล้วนะฮะ ก็ว่าไปตามระบบของเรานะฮะว่า มันไม่ขึ้นหรอก
ยังไม่ขึ้น
คือมันจะไม่ได้ขึ้นแรงนะฮะ นะครับเราดูระบบของเราเราก็ดูมาเนี่ยถ้าคุณเรียน4+1ใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยเราเห็นกราฟแบบเนี้ยเนี่ย
อืม
เราก็บอกถ้าเล่นก็เล่นแค่ rebound เอา rebound จริงไหมเนี่ย จริงปะ
จริงค่ะ
เนี่ยก็แค่ rebound นี่ไงเพราะว่าเดือนเนี้ยก็คือเนี่ยในเดือนเนี้ยเราก็เห็นอยู่แล้วนะเดือนนี้ก็คือ4สัปดาห์นี้ใช่ไหม
ค่ะพี่
ใช่ไหมเนี่ยเดือนนี้มันคือมัน mark เนี่ยเดือนนี้คือเดือนกุมภาใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สัปดาห์ที่3ของเดือนกุมภาใช่ไหม ก็นี่ไงพอมันปักลงมันเด้งขึ้นไปเรา ก็ขายไปใช่ไหม มันก็คือลงแล้วก็มันหลุดไหมเนี่ย37770นะฮะถ้าสัปดาห์นี้มันต่ำกว่าเห็นไหมมันก็เป็นยังเป็นขาลงอยู่ใช่ไหม
ค่ะ อืม
ขาลงอยู่แล้วก็ไอ้นี่ก็ยังไม่เข้าลงมาในเขต oversold อ่ะใช่ป่ะ
ค่ะพี่
ยังไม่เขต oversold ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยก็หักลงอีกละหักต่อละ
อืม
มันก็จะบอกว่ามันจะขึ้นได้ยังไงเมื่อวานก็มีคนถามว่าอันเนี้ยเป็นสัญญาณ reversal ไหมที่บอกสัญญาณ
ค่ะ
reversal มันต้องอยู่ตรงนี้
อืม
แท่งนี้มันจะเป็นแท่งเขียวใหญ่แล้วมันต้องขึ้นไปจากตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วแบบเนี้ยแล้วก็มันก็ห้ามย้อนตรงนี้กลับมาเนี่ย
อืม
43,800 ห้ามย้อนลงมาแล้วมันก็ต้องขึ้นไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ยก็คือเนี่ย ชนเนี่ยมันขึ้นต่อมันจะไม่ขึ้นต่อนะนุ้ย คือเราดูแค่ตรงนี้เราก็รู้แล้วว่าขึ้นมาเนี่ยมันเป็น rebound เพราะ การชนนี้ต้องย่อฮะ
อืม
ชนเนี่ยต้องย่อลงใครเรียน4+1รอบที่แล้วที่พี่สอนเรื่องการเทรดโดยใช้เส้น moving อ่ะก็จะรู้เลยว่ามันจริงตามที่พี่พูดหรือเปล่าใช่ไหมว่าถ้าการวิ่งผ่านไปทั้งหมดเนี่ยนะยังไงก็ขาลง
ค่ะ มีคำถามมาบิตคอยมีโอกาสทำ double top ไหมครับ
อันเนี้ยมันอาจจะดูเป็น double top เนี่ยถ้า double top นี่หมดนะ คือนี่ไม่ได้พูดให้กลัวนะ double top มาถามว่าเราหา neckline มันเจอไหมใช่ไหม
อืม
double top เนี่ยถ้าเราหาเจอสมมติว่าอันนี้คือหัวหนึ่งอันนี้หัวสองใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าคุณพูดว่าเป็น double top นะ
อืม
พี่ไม่ได้เรียกว่า double top ถ้าคุณเรียกว่ามันเป็น double top นะนุ้ย
ค่ะ
ถ้าคุณเรียกว่าเป็น double top นะนุ้ยรู้เปล่าว่ามันจะเหมือนกับอะไร มันเหมือนกับน้ำมันตอนติดลบเลยนะ เนี่ยมันติดลบเลยนะเนี่ยมันติดลบศูนย์ต่ำกว่าศูนย์เหรียญเลยนะ
อืม ค่ะพี่
นี่คุณถามมาเองนะว่าเป็น double top หรือเปล่าคุณจะเอาเปล่าล่ะ
ไม่เอา
เพราะว่าทฤษฎีของ double top อ่ะถ้าหลุดตรงเนี้ยมันจะลงไปจนติดลบนะ ติดลบได้ป่ะ ได้ไงมันมี future ไง มันมี future ติดลบได้ไหม <laughs> force sell แล้วติดลบ
ค่ะพี่
อย่ายุ่งกับ double top
อ่า
ถ้าคุณยังคิดว่าบิตคอยจะขึ้นอยู่คุณอย่าไปยุ่งกับ double top คุณอย่าไปเรียกว่ามันว่า double top เพราะคำว่า double top เนี่ย มันคือลงหมดนะ
ลบเลยอืม
ถู
ค่ะ
กต้องนะฮะ เนี่ยมันจะลากแบบนี้เลยมันจะลากเนี่ยลากจุดแบบว่า มันไม่ใช่ double top อะนะฮะ
ค่ะพี่
ถ้า double top เนี่ยมันจะลากนี่เลยนะเนี่ยมันจะลาก ตรงนี้มันปรับฐานเนี่ยมันลากได้เลยนะเนี่ยเห็นป่ะ
อ๋อ
มันลากได้เลยนะ
ค่ะ
เนี่ยมันลากได้เลยนะ มันหมดเลยนะมันไม่เหลือเลยนะ อย่าทำให้คนเขาถือบิตคอยเขาแบบว่า กลัวเลยนะฮะ
ใจ
ใช่ถ้าคุณเรียกว่า double top นี่มันน่ากลัวนะ พี่พูดตามทฤษฎีนะว่า
พี่
double top ปุ๊บลงแล้วติดลบนะลงหมดอ่ะ
ค่ะ
ฝันสลายไปนะอุตส่าห์ซื้อมาจาก1,000 เหรียญนะหมดเลยนะไม่เหลือเลยนะ
หมดเลย
อย่าเพิ่งเรียกว่า double top
ค่ะ
พี่ขอว่าอย่าให้เป็นนะครับเพราะจะมีคนเสียหายเนี่ยโดยเฉพาะเชื่อไหมว่าคนไทยเสียหายเยอะมากนะ รู้ไหมว่าใครมีบัญชีถือบิตคอยน์มากที่สุดในโลก
ไทยเหรอ
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ฮะ
ค่ะ
ไทยแลนด์ถือบิตคอยน์เท่ากับ 23% ของบิตคอยน์ที่มีอยู่ทั้งโลก
เยอะ
โดนหนักนะ
ค่ะ
ดูไปธรรมดานะฮะก็คือว่าดูไปแล้วก็เทรดไปตามระบบไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
นะครับอย่าไป พี่ไม่รู้ว่าพี่ไม่ชอบว่าหุ้นขึ้นมาแถวๆ 1,700 แล้วก็บอกว่าจะไป 1,800 1,900 อ่ะพี่ว่ามันไม่ใช่อ่ะนะ
ค่ะพี่
มันไม่ควรจะพูดอ่ะ ใช่ปะ
ค่ะ
คือมันต้องบอกว่าเป็นโซนขายเลยแบบเนี้ยนะ สมมติว่าเซ็ตลงไปแล้วมันลงไป 1,400 แล้วคุณบอกเซ็ตจะลงไป 1,300 1,200 มันไม่มีทฤษฎี support เซ็ตได้มาห้ามหลุด 1,313 อ่ะ
ค่ะ
พี่รู้แค่นั้นอ่ะ ลงไปได้ไหม พี่ก็ไม่รู้อ่ะพี่ก็ไม่สนใจมันจะลงไปได้ไหม พี่รู้ว่าแถวๆเนี้ยเป็นโซนที่เรา
ค่ะ
ก็โซนขายเราอ่ะใช่ไหม มีซีมันจะเด้งขึ้นไปทำ triple top มากกว่าก็ยิ่งดี triple top ก็ลงไปที่เก่าเหมือนเดิมแหละ
ค่ะพี่
triple top ก็ลงไปเหมือนเดิมนะแต่ถ้าเบรกขึ้นไปได้เนี่ยมันจะไปที่ 100,000 นะฮะ
ต้องเบรกไม่ได้ก่อน
เบรกขึ้นไปได้จะไป 100,000 แต่ต้องไม่หลุดตรงนี้นะ
อืม
<laughs> ต้องไม่หลุดตรงนี้นะ32800เนี่ยห้ามหลุดนะ
ค่ะ
หลุดก็ระวังกันหน่อย นะครับ
ได้ค่ะ
อาจารย์มันทำให้เราล้มได้ไหมครับ อะไรล้มฮะ
ไม่
ประเทศไทยตอนนี้มีแต่เงินไหลเข้ามาซุกนะเพราะว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกนะ
ไทยเนี่ยเหรอ
คนอื่นบอกเลขสูงสูงขายฝัน
ไทยชอบการพนัน
มีแต่คนนี้แหละดึงสติใช่ฮะคุณไม่จำเป็นต้องไปดูว่าไปถึงไหนอะพนุพงศ์อยู่กับเรามาตั้งนานนะครับตั้งแต่รุ่นแรกๆเลย4+1อ่ะเห็นไหมว่าเราไม่ต้องใช้เป้าหมายในการที่จะเทรดอะไรเลย
ค่ะ
ใช่ไหมพนุพงศ์เราใช้ระบบอ่ะเราก็ คือตัวเลขเนี่ยมันเป็นตัวที่หลอกเราอ่ะนะฮะ
ทองคำทะลุ1950แล้วค่ะ
ก็ทะลุ1950ก็เชิญลองดิคือเราไม่ได้ลองไงเรารอปิด
หัวปิด
เมื่อเช้ามันพี่บอกว่าเนี่ยรอปิด
ค่ะพี่
รอปิดลองที่ลองมานะฮะ แล้วขึ้นถึงไหนก็พี่ไม่รู้ไง
อืม
<laughs> คือถ้าแบบนี้นุ้ยวันไหนแท่งแดงหนึ่งแท่งอ่ะพี่ก็ปิดอ่ะ
อืม
คือวันไหนที่เป็นแท่งแดงหนึ่งแท่งแล้วเนี่ยมันขึ้นมาเป็นแท่งใหญ่ใช่ไหมบอลลูนสู่แท่งใหญ่ใช่ไหมในแนวโน้มในดูก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ดูก็ได้นะฮะ คือคนมีวิชากับคนไม่มีวิชาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วคนใช้วิชาเทคนิคกับคนใช้วิชาหมอดูอ่ะมันใช้วิชาคนละวิชา เนี่ยมันเป็นแท่งบอลลูนสูถ้าเห็นบอลลูนสูแท่งบนแล้วอยู่ในเขต overbought เนี่ยถามว่าแท่งต่อไปที่เป็น doji คุณก็ปิดไง
อืม
มันก็คือแค่นั้นเราทำตามระบบของเราไง
ค่ะพี่
ถูกไหมไม่ใช่มันขึ้นแล้วไง แล้วคุณลองมาหรือเปล่าล่ะแล้วถ้าคุณลองมาเนี่ยนะคุณไต่เส้นไปเนี่ยถามว่าเส้น10 วันมันไม่เคยหลุดเลยอ่ะ แล้วคุณไปปิดทำไมอ่ะก็คุณไปใช้ time frame สั้นไงถ้าคุณใช้ time frame day มันมีหลุดสักวันไหมเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมมันยืนออกเพื่อรอเส้น10 วันใช่ไหมใครเรียนเทรดใช่ป่ะ ขึ้นมาตรงนี้ ไม่ต้องมาขอดูบัญชีพี่นะ ไม่ต้องขอดูบัญชีพี่ซื้อทองคำแท่งมาตั้งแต่ตอน 1,200 พี่ยังไม่ได้ขายอ่ะตอนนี้พี่กำไรเละตุ้มเป๊ะเลย
โอ้ยใช้คำว่าเละตุ้มเป๊ะเหรอคะกำไรเนี่ย
แล้วใครจะไปปล้นบ้านพี่ก็ได้พี่ใส่ไปเตรียมตู้เซฟเลยอ่ะ ไปล้มตู้เซฟพี่ให้ได้ก็แล้วกัน
<laughs> เดี๋ยวช้อนใช้เอาไป
เนี่ยมันใช่ไหมอ่ะคนเรียนอยู่อันนี้มันใช่ไหมนะมันเป็นแท่งเทียนที่ผิดปกติใช่ไหม
ค่ะ ค่ะพี่
มันอาจจะเป็นแท่งเทียนผิดปกติแบบนี้ไหม
อืม
แล้วสุดท้ายมันยังไงมันก็วิ่งกลับถูกหรือเปล่า ใช่ไหมเห็นไหมเนี่ยแท่งเทียนแบบเนี้ยเป็นแท่งเทียนที่ผิดปกติเห็นไหมเนี่ย ใช่ป่ะ เนี่ยดูเนี่ยผิดปกติแล้วสุดท้ายเป็นไง ถูกป่ะแท่งเทียนแท่งยาวๆแบบนี้เห็นไหมเนี่ยสุดท้ายเป็นไง ใช่ป่ะในเขต overbought เนี่ยใช่ไหมมันเข้าเขต overbought ไหมเขต overbought แล้วเป็นไงอ่ะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ คุณแค่ถือไปถ้าคุณเจอ doji แบบนี้นะ คุณก็ต้องทิ้งก่อนน่ะ
ยิงต่อ
พี่แนะนำได้แค่นี้แหละนะฮะไม่ใช่ว่าทองขึ้นแล้วดีใจแล้วไปลองอันนี้มันยังไงก็หมดตัว
ค่ะ ใช่
<laughs> หมดตัวแน่นอนนะฮะ ไปเรียนก่อนเถอะนะฮะ แล้วก็จะได้
ได้เลย 4+1ขอบคุณพี่นิพนธ์นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ
ตังค์ไม่หมด ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณคำแนะนำจากคุณนิพนธ์ด้วยนะคะ แล้วก็พี่ๆที่สนใจนะ ที่จะเรียน 4+1 กับพี่นิพนธ์ยังทันอยู่นะคะ ติดต่อทีมงานด่วนๆเลยค่ะ ที่ @blrmi นะคะ